สวัสดีค่ะป.3ของครูโฟนนะคะ เรามาอ่านแบบฝึกรอเรือลอลิงด้วยกันนะ พร้อมๆครูโฟนนะคะ นักเรียนชอบล้อเลียน พื้นโล่งเตียน เลี่ยนเรียบดี ลีลา อย่ารอรี เราเริงรื่น ลื่นล้มลง พวกเราเล่าเรื่องราว ร้องเพลงราว คราวชมดง ไปไร่ วิ่งไล่หลง ร้องเรียกเพื่อน เลื่อนลอยหาย ลมโชยโรยกลิ่นอวน มาลีล้วน งามเชียงราย รื่นรม ชมลวดลาย วิไลลักษณ์ น่ารักจริง เสร็จแล้วนะคะ ซ้อมอ่านนะ รอเรือ ลอลิงกันให้คล่องนะคะ